สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ ส่งและส่องพลังงานนะคะ สอดแทรก guideline นะคะคำแนะนำลงไปให้พลังใจกับทุกๆคนโฟกัสแล้วก็รักกับตัวเองให้มากๆ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเราจะได้ดึงดูดพลังงานที่ดีที่เหมือนเราเข้ามานะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะทุกคนนะคะ move มาอีกหนึ่งสถานที่แล้วนะคะ มาเจอกับ topic ที่ว่า มีคนทิ้งหัวใจดวงนี้ไว้ที่คุณนะคะ เขาคนนั้นคือใคร เดี๋ยวเรามาดูซิกับ 3 ภาพนะคะ ให้เลือกภาพที่ 1 ค่ะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ มีคนทิ้งหัวใจ ดวงนี้ไว้ที่คุณนะคะ เรามาดูซิว่าเขาคนนั้นคือใครนะคะ ขอพลังงาน แห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อสารถึงคนกองที่ 1 มีคนทิ้งหัวใจดวงนี้ไว้ที่คุณค่ะ เขาคนนั้นคือใครนะ 6 ไม้เท้า แหมเป็น passion ของธาตุไฟนะคะ ราชาไม้เท้าผู้นี้ ผู้ซึ่งมีความอีโก้นะคะ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นแม่ทัพนะคะ เป็นคนที่แบบจะทำอะไรแล้วต้องแบบประสบความสำเร็จให้ได้ เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวอุปสรรคชีวิตมาอย่างเยอะแยะมากมาย แล้วก็ไม่กลัวสิ่งใดนะคะ Justice เป็นคนที่นิ่งๆห่างๆจากคุณตอนนี้แหละค่ะนะคะ ห่างกันไปนิ่งกันไปคนละก้าว และคุณกับเขามีความไม่เข้าใจกันนะคะ เกิดขึ้นความทะเลาะกัน ความยื้อแย่งอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ Justice ความไม่เท่าเทียม หรืออาจจะเป็นคนที่คนคนนี้มีคุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒิที่สูงกันกว่าคุณก็เป็นได้ค่ะ เรามาดูอีกสิ Devil เป็นคนที่คุณกับเขามีปัญหากัน มีอุปสรรคกันเกิดขึ้นนะคะ มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น หรือเป็นคนที่ เคยเจ็บปวดในเรื่องความรักสามเศร้าอดีตมาก่อนที่หนักมากๆนะคะ The Emperor ออกมาแล้วอย่างชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะคะแหมธาตุไฟนะคะ แล้วก็เป็น The Emperor คนที่อายุมากกว่าคุณมากก็ได้นะคะ หรือคนที่อายุน้อยกว่าคุณมาก ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ โตกว่าวัยของตัวเอง มีความนิ่ง มีความเงียบ มีความสงบนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้อย่างที่บอก หรือเป็นคนที่มีอดีตเจ็บปวดในเรื่องราวของความรัก มันหนักมากๆก็ได้นะคะ แล้วยิ่งเขาตัวตนของเขา The Emperor เป็นคนที่แก่คุณมาก10กว่าปีก็ได้ หรือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ เป็นผู้นำ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลย พูดตรงๆ แสดงออกตรงๆนะคะ ดูนิ่งมากๆจริงๆ ขี้หึงขี้หวงนะคะ ขี้น้อยใจ ขี้งอนด้วย คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขางอนคุณก็ได้นะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นคนที่พูดจาตรง ทำอะไรตรงๆ อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ ก็จะ เป็นแบบนิ่งก็คือนิ่งเฉยไปเลยนะคะ และเป็นคนชอบควบคุม เป็นคนดูดีมีอำนาจ ดูมีเสน่ห์ ดูเท่นะคะ นั่นเอง และเป็นคนที่คุณกับเขาเนี่ยมีปัญหากันแน่นอน หรือว่าเขามีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกันกว่าคุณ power ที่สูงกว่าก็ได้นะคะ เพราะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มีการทิ้งห่างนิ่งๆกันเกิดขึ้น เขาต้องส่องต้องมองคุณแน่นอน เพราะด้วยความที่เขาเป็นคนขี้หึง แล้วก็ขี้หวงนะคะ อยากที่จะให้คนรักอยู่ภายใต้ การควบคุมของตัวเองนะคะ สี่ถ้วยความไม่ได้ดั่งใจ ต้องมีคนใดคนหนึ่งอยู่ที่นี้ต่างนิ่งๆห่างๆกันไป หรือคนใดคนหนึ่งต้องงอนแล้วรู้สึกว่าการงอนนี้คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขางอนคุณไม่พอใจคุณบางสิ่งบางอย่างก็ได้ หรือว่าอาจจะรู้ก็ได้นะคะ หรือว่าเขาเห็นคุณไปไหนกับใครไม่อยากให้คุณได้ เจอ คนที่มาจีบหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีเสน่ห์มากๆจนทำให้เขารู้สึกว่า จะทำยังไงที่จะไขว่คว้าหัวใจคุณมาครอบครองนะคะ คนคนนี้มีความเป็นภูมิฐานดูดีมีเสน่ห์มีความเป็นคนอีโก้นะคะ จะทำอะไรต้องทำให้ดูดีอ่ะ มีการ show off หน่อยๆนะคะ มีการวางมาดนะคะ คนคนนี้นะ แล้วก็ คือเหมือนกับว่า คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้นะคะ ด้วยความที่ว่า justice ขึ้นความไม่เท่าเทียม เขาอยากพูดคุยแล้วก็ประนีประนอมนะคะ การเจรจากับคุณนั่นเองนะคะ 6ไม้เท้า อยากที่จะให้ความสัมพันธ์เดินหน้าต่อไปทางที่ดีด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเขาอยากจะทำสิ่งนั้นน่ะ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดีมากๆเลย เพราะว่า เป็น Devil อย่างที่บอกค่ะ เป็นความ crazy ความจดจ่อความต้องการนะคะ มากๆเลย แต่แม่มันยังทำไม่ได้จริงๆนะคะ ได้แต่นิ่งนิ่งแบบสี่ถ้วยค่ะ นิ่งแบบไม่ได้ดั่งใจนะคะ จะทำยังไงดีให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน control แล้วก็ไปต่อกันได้นะคะ ทุกคนนี่คือ มีคนทิ้งหัวใจไว้นะคะ ที่คุณนะคะ คนคนนี้นี่เองนะคะ The Emperor นะคะ ดูเป็น passion ของธาตุไฟนะคะ ขึ้นมาขณะนี้ เดี๋ยวเรามาดู wording คำนะคะ wording กันดีกว่า สักคำหนึ่งนะคะ ประโยคหนึ่งดูซิว่า The Emperor ผู้นี้นะคะ จะพูดอะไรกับคุณนะคะ เรามาดูซิ I regret lying to you นะคะ เขาเสียใจที่เขาแบบปิดบังหรือว่าโกหกคุณนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาขออีกหนึ่งสิ You came closer than anyone คุณใกล้ คือคุณใกล้เขาหรือว่าคุณมาใกล้เขาที่สุดมากกว่าใครนะคะ คุณแบบว่าไม่มีใครที่ได้มาอยู่ใกล้เขามากกว่าคุณ คุณรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาอยากที่จะทิ้งหัวใจไว้ทั้งดวงอยู่ที่คุณนะคะ แล้วก็คุณมาอยู่ใกล้หัวใจเขามากๆ เขาไม่เคยให้ใครมาอยู่ใกล้หัวใจเขาขนาดนี้ก็ได้นะคะ แสดงว่าเขาหลงไหลแล้วก็เสน่ห์คุณมากนะคะ ตัดคุณไม่ขาด Devil เสน่หา Crazy ตัดไม่ขาด แล้วก็ยังคิดถึง ยังมีความต้องการให้จะได้ไปอย่างนั้นนะคะ ให้ไปเดินหน้าไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดี แต่ด้วยความที่ว่ามีความเป็นผู้นำความอีโก้หรือความปัญหาอะไรต่างๆ หรือเปล่าที่ทำให้รู้สึกว่ายังต้องมันไม่ได้ดั่งใจ มันไม่พอใจ หรือว่าคุณหันหลังจบจากเข้ามา หรือต่างคนต่างนิ่ง หรือมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้รู้สึกว่ายังที่จะให้ได้ดั่งใจไม่ได้นะคะ ก็รอคอยโอกาสเหมือนกันที่จะเข้ามาชนะหัวใจคุณนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ ถ้ามีการได้พูดคุยได้เคลียร์กันแล้วนะคะ คนกองที่1ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนี่คือ topic ของเรามีคนทิ้งหัวใจดวงนี้ไว้ที่คุณ เขาคนนี้คือ The Emperor นั่นเอง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ มีคนทิ้งหัวใจดวงนี้ไว้ที่คุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเป็นใครนะ ดูซิขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ ออกมาแล้วนะคะ 5ถ้วย แหม่ 5ถ้วยนะคะ ออกมาก็แสดงให้เห็นเลยว่าสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว เป็นคู่กรณีของคุณนั่นเองนะคะ คู่กรณีของคุณ คู่ที่มีประเด็นกับคุณนั่นเอง เขาอาจจะทำให้คุณร้องไห้เสียใจนะคะ เจ็บปวดอะไรบางสิ่งบางอย่างสะเทือนหัวใจนะคะ ในอารมณ์ของตัวตนของตัวเองของคุณนะคะ ตัวตนของเขาออกมาแล้วค่ะ ธาตุลมราชาดาบนะคะ ผู้ซึ่งเป็นคนที่มีเหตุผลมากมากๆเลย ใช้ตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลข่มอารมณ์ของตัวเองนะคะ และเป็นคนนักคิดนะคะ นักคิดนักบริหาร นักวิศวกรออกแบบนักวางแผน เป็นคนที่มีผู้ใหญ่เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ ทำอะไรมีการวางแผนในชีวิตแผนที่1 แผนที่2 แล้วก็มองการไกลนะคะ ข่มอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุผล ไม่ว่าเขาจะมีอารมณ์แบบไหน ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ จะต้องไม่ได้อะ ยังไงต้องมีเหตุผลนะคะ เหตุผลอะไรก็ไม่รู้ที่จะคิดในตัวของเขาเอง ที่สิ่งที่มันถูกต้องจะทำอะไรต้องมีการวางแผน มีเหตุผลมากกว่านี้ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ friendly ดูดี มีเสน่ห์ ดูเท่ ดูมีสไตล์นะคะ ดูมีคนที่แบบภูมิฐานบุคลิกภาพดี ชอบแต่งตัวนะคะ ผู้ชายคนนี้ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะคะ และแน่นอนด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่ อาจจะมีเหตุผลมากๆนะคะ อาจจะนิ่งไปในช่วงที่คุณดราม่าหรือว่าอะไรก็ตามแต่สิ่งที่เขาทำลงไปนั้น 5 ถ้วยเขาสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปนะคะ ไม่ว่าก่อนอันนี้เขาจะทำอะไรให้คุณเสียใจ ทำอะไรให้คุณเจ็บปวดหรือว่าอะไรก็ตามแต่ 5 ดาบคือการรอคอยนะคะ เขารอคอยที่จะได้เข้ามาคุยกับคุณ รอคอยที่จะได้เคลียร์ การติดต่อสื่อสารการพูดคุย การเคลียร์และสะสาง 8 ดาบคือการยึดติด เขายังยึดติดยึดมั่นนะคะ อยู่ที่คุณทิ้งหัวใจดวงนี้อยู่ที่คุณอยู่นะคะ 8 ดาบคือการติดอะไม่ไปไหน หรือว่าเขากับคุณห่างไกลกัน หรือคุณกับเขามีอุปสรรคกันเกิดขึ้น ทำให้เสียใจทำให้ร้องไห้ หรือมันไม่สามารถที่จะมาใกล้กันได้ตอนนี้ หรือมันไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าคุยหรือเคลียร์กันได้ตอนนี้ 7 ไม้เท้าคือยังต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เดินหน้าต่อ แล้วก็มีอนาคตต่อไปนะคะ ยังคงอยากให้ตัวตนของตัวเองตัวของเขาอะค่ะ อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากที่จะเดินหน้าต่อไปได้ 3 เหรียญคือการพูดคุยในเรื่องของอนาคต การคิดการแพลนด้วยความที่ว่าเขาเป็นนักคิดนะคะ เป็นราชาดาบผู้ซึ่งมีเหตุผลมากๆ เขาก็จะคิดเขาก็จะวางแผนอะไรไปไกลมากๆมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาคิดถึงเรื่องอนาคต การวางแผนแพลนในเรื่องของอนาคตระหว่างคุณกับเขา จะมีโอกาสไหมนะที่จะได้เข้ามาหาคุณนะคะ เข้ามาพูดคุย เข้ามาเคลียร์ปัญหากับคุณ คุณจะโอเคกับเขาหรือเปล่านะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆค่ะ แล้วก็นิ่งด้วย บางครั้งคุณจะรู้สึกว่าเขาดูนิ่งๆ ดูดุๆนะคะ มากๆเลย หรือว่าเขาคุณดราม่า คุณจะต้องโดนเขาดุแน่นอนนะคะ ราชาดาบขึ้นออกมามันเป็นเหตุผล และเขาอยากคุยกับคุณแบบมีเหตุผลด้วยนะคะ การกลับมาครั้งนี้ถ้าจะได้คุยกัน จะได้คุยกันแบบมีเหตุผล แบบเป็นผู้ใหญ่ แบบมองเห็นอนาคต คุยอนาคตระหว่างคุณกับเขา ถึงแม้ว่ามันจะไปต่อได้ไม่ได้ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณค่ะ เพราะเขารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เขาก็อยาก ขอความเห็นนะคะ กับคุณคุยกันแบบ เป็นผู้ใหญ่โดยที่ไม่ต้องมีการดราม่า ไม่ต้องมีการทะเลาะกัน ไม่ต้องมีอารมณ์ของความรู้สึกที่มันแบบ เสียใจหรือว่าทำให้แบบ เป็นแบบไม่ใช่มีเหตุผล อยากให้คุยกันแบบมีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่กันต่อไปได้ เพราะฉะนั้นเขาเฝ้ารอคุณนะคะ แล้วก็คงเสียใจสำนึกผิดกับสิ่งนั้น ถ้าวันนั้นได้มาคุยได้เคลียร์ ถ้าคุณไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ เพราะเราเป็นผู้เลือก ผู้ตัดสินใจ สิ่งที่เราทำลงไปแล้วก็ได้แต่สำนึกผิดอะค่ะนะคะ แล้วมันจะได้มีโอกาสเข้ามาคุยกับคุณไหม นั่นคือสิ่งที่เขายังต้องการที่จะให้มันเป็นอย่างนั้น และนี่คือ You were the best thing in my life นะคะ คุณเป็นคนที่ คุณเป็นที่ ที่สุดหนึ่งเดียวที่เป็นที่สุดในชีวิตของเขาเลยนะคะ คือเขา คือแบบว่านี่คือคำพูดนะคะ wording ที่เขาต้องการจะพูดกับคุณนะคะ คุณเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา So many things remind me of you นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ย้ำเตือนเขาเหลือเกิน ไม่ว่าถ้าเขาเคยมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณนะคะ เคยไปไหนตรงไหนกันอย่างเงี้ย เคยมีเหตุการณ์อะไรที่คุณกับเขาได้เคยทำร่วมกัน หรือว่าคุยกันมันทำให้บางครั้งอาจจะ คิดถึงสิ่งสิ่งนั้นขึ้นมา ย้ำเตือนความรู้สึกความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเสมอเลยนะคะ นี่คือหัวใจเขาทิ้งนะคะ หัวใจดวงนี้เขาทิ้งไว้อยู่ที่คุณนั่นเองนะคะ คนกองที่2และ ความรู้สึกนั้นก็ยังคงอยู่ และก็หนักแน่นพอที่อยากอยู่ต่อไปด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้ว คนกองที่2ก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือมีคนทิ้งหัวใจดวงนี้ไว้ที่คุณค่ะ ธาตุลมราชาดาบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้เรามาดูซิว่า มีคนทิ้งหัวใจดวงนี้ไว้ที่คุณนะคะ เขาคือใคร เดี๋ยวเรามาดูนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อสารถึงคนกองที่3 Justice แหมคนที่คุณกับเขา ไม่เข้าใจกันยื้อแย่งกันนี่แหละนะคะ คุณกับเขาอาจจะ มีประเด็นกันนะคะ คนที่คุณกับเขามีประเด็น คนที่คนคนนี้เป็นคนอายุรุ่นเดียว <laughs> อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้นะคะ รุ่นเดียวกันหรือว่าไม่แตกต่างกันมากก็ได้ เป็นคนที่แต่งตัวทันสมัย friendly ดูดี มีเสน่ห์น่ารักนะคะ ชอบศิลปะ ชอบแบบ เป็นคนที่มีความสุขในตัวตนของตัวเอง ถ้าอายุมากกว่าคุณมากก็จะเป็นคนที่แบบว่า ยังแต่งตัวทันสมัยดูดีอยู่ดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะคะ 1ดาบ การรอคอยการติดต่อสื่อสารการพูดคุยระหว่างคุณกับเขา Justice คือความไม่เท่าเทียมกัน หรือว่าคุณมีปัญหากับเขามีประเด็นกับเขาทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะพูดคุยด้วย อยากที่จะประนีประนอมนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ เกิดข้อประเด็น กันระหว่างคุณกับเขาเกิดขึ้น 10 ดาบ คุณอาจจะตัดจบจากเขามาก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีอะไรที่รู้สึกว่า มันจะต้องเคลียร์ มันจะต้องคุย มันยังต้องตัดสินนะคะ ตัดสินหรือว่าต้อง อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะคะ การพูดคุยให้กระจ่างและเข้าใจ การเดินหน้าต่อไปได้ แน่นอนความวิตกกังวลความเศร้า เขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ เคลียร์แล้วก็คุย คุณกับเขาอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของหัวใจนะคะ อุปสรรค3ดาบ ไม่ว่าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ทางไกลนะคะ อุปสรรคความไม่เข้าใจหรือว่าอะไรก็ตามแต่ 10 ดาบ มันอาจจะเป็น ในส่วนของที่คุณตัดจบจากเขามานะคะ คุณไม่เข้าใจกัน คุณไม่ทะเลาะกัน เห็นพ้องไม่ต้องกันนะคะ มีอะไรที่รู้สึกว่าฉันต้องการแบบนี้ แต่เขาต้องการแบบนี้ คือไม่ทะเลาะกันแล้วไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดจบจากกันมา หรือว่านิ่งจากกันไปนะคะ เขายังรอโอกาสที่จะได้ ให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ หรือรอโอกาสที่จะได้ให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปทางที่ดี เขาเป็นคน friendly นะคะ เป็นคน friendly เป็นคนดูดีมีเสน่ห์ เป็นผู้ใหญ่ อบอุ่นดู friendly ดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ อาจจะมีคนชื่นชอบเขาเยอะ หรือว่าเป็นคนที่ มีความนิ่ง มีความโรแมนติกนะคะ ดูคาสโนวา คาสโนวีนะคะ ดูเป็นคนที่ดูเจ้าชู้ ดูหรือว่าอะไรก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วถ้าเขาจะหยุด นะคะ เขาก็จะหยุดที่เรา ถ้าเขารู้สึกว่าเราคือคนที่ใช่ เขาก็จะหยุดที่เราค่ะ สามดาบคืออุปสรรคหรือความวิตกกังวลความเศร้า แน่นอนคุณตัดจบจากเขามานะคะ คุณเคลียร์ตัวเองแล้ว คุณจบแล้ว คุณตัดจบจากเขามานะคะ ทำให้รู้สึกว่าความเศร้าความเจ็บปวดมันยังปักอยู่ตรงนี้ หัวใจเขายังอยู่ตรงนี้ หัวใจเขายังคิดถึงคุณ เขารอคอยการติดต่อสื่อสารระหว่างคุณกับเขา การเคลียร์ เพราะว่าสามดาบมันมีปัญหาเรื่องราวอะไรต่างๆมากมาย ระหว่างคุณกับเขา เขาก็ทำให้คุณเจ็บ ปวดมากๆ เสียใจมากๆ ร้องไห้หนักมากๆก็ได้ และนี่คือการรอคอยที่จะเคลียร์เรื่องหัวใจการพูดคุยกัน เพราะสุดท้ายแล้วเขาอยากที่จะ เข้ามาสารภาพความรู้สึกว่าเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ตรงนี้ ยังคงคิดถึงและยังรออยากให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้นะ ทางนี้ถ้าไปต่อได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ เพราะเขาเคารพในการตัดสินใจของคุณอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เราเป็นผู้เลือกอยู่แล้วค่ะทุกคน ในเมื่อคุณตัดสินใจออกมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น การกลับมาครั้งนี้คือการเคลียร์แผลใจกันก็ได้นะคะ เพราะหัวใจเขาดวงนี้ทิ้งไว้อยู่ที่คุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดู wording นะคะ สัก2ประโยคนะคะ จากเขาว่าเขาจะพูดอะไรนะคะ ออกมาแล้ว 2 ใบเลย หล่นออกมา I want you so many things remind me of you นะคะ ฉันต้องการคุณเหลือเกินนะคะ แหมเจ็บปวดใจคิดถึงมากๆนะคะ แล้วก็เศร้าเสียใจวิตกกังวลมากๆ หัวใจเขาร้องไห้ หัวใจเขาเจ็บปวดนะคะ มากๆเลย แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่มันย้ำเตือนนะคะ เกี่ยวกับคุณมากๆ ไม่ว่าคุณจะกับเขาจะเคยเดินทางไปไหน จะเคยพูดอะไรกัน คำพูดของคุณที่คุณเคยพูด ข้อความที่คุณเคยพิมพ์หาเขา หรือสถานที่ที่เคยไปด้วยกัน เคยทำกิจกรรมร่วมกัน มันได้นึกถึงนึกย้อนนะคะ นึกถึงนึกย้อนสิ่งต่างๆ ในช่วงเวลาที่ว่าง หรือช่วงเวลาที่แบบก่อนนอนอะไรแบบเนี้ย เหมือนเราอะที่เราแบบคิดถึงเขา เราคิดถึงคำพูดเขา พอเราคิดถึงคำพูดเขา บางครั้งมันทำให้เราร้องไห้ ทำให้เราเจ็บปวดเสียใจ ทำไมต้องทำร้ายเรา หรือว่าเขาก็คงคิดว่าทำไมเขาต้องทำร้ายคุณ ทำไมเขาต้องพูดคำนั้นกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้น เขาคิดถึงคุณ หลายสิ่งหลายอย่างมันย้ำเตือน นะคะ ใน ความคิด เขาความรู้สึกของเขามากๆ เพราะฉะนั้น นี่แหละค่ะ คือคนที่ ทิ้งหัวใจดวงนี้ไว้ที่คุณ นะคะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะคะ เป็นคนที่เป็นมีเสน่ห์ดูดีมีเสน่ห์เป็นคนที่เป็นประเด็นจากคุณนี่แหละนะคะ คนกองที่ 3 ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาส่องพลังงานให้ใหม่ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ถ้ามีโอกาสได้คุยได้เคลียร์กัน สุดท้ายแล้วไปต่อได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณในการตัดสินใจนะคะ คุณตัดสินใจดีแล้วที่เคารพตัวเองรักตัวเองแล้วเดินจากมา หรือปล่อยอะไรไว้ให้มันทิ้งไว้ก่อน อะไรที่ได้คุยได้เคลียร์เดี๋ยวมันจะถึงช่วงจังหวะเวลาก็ได้คุยได้เคลียร์ นี่คือหัวใจเขาทิ้งไว้อยู่กับคุณ เพราะเขาต้องการคุณนะคะ คนกองที่ 3 ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ